ผ่านไปสองชั่วโมง ใกล้จะสุกแล้ว เนี่ยเขา เขาสวดแล้วพี่น้อง เหลือให้มันกามก็กินได้แล้วนี่จ้ะพี่น้องจ้าใส่เวลาเผาอยู่สองชั่วโมงแบบบ่ต้อง อ่าบ่ได้นั่งเฝ้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วิธีการก็คือนี่ล่ะค่ะรูปแบบรูปทรงนะคะเฮ็ดเตาไว้ข้างในแต่ว่าเตาเนี่ยเป็นโป่งนะคะให้ความร้อนกระจายไปได้ ทั่วนะคะทั่ว เตาเผานี่จ้าเห็นบ่คะเตาจะเป็นหูเป็นหูเป็นตารางเห็นบ่พี่น้องเอาเหล็กใส่แล้วก็เอาถ่านไว้ข้างในนะคะความร้อนก็จะอบ นี่จ้าเฮ็ดอ่าเหล็กรัดไว้บ่ให้มันล่มนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เอาข้าวหลามใส่นะคะ บาดนี้ เวลาเฮา เผาเฮาก็เอาฝาปิดไว้พี่น้อง นี่ฝาปิดไว้นะคะ มาจอบเบิงเป็นครั้งคราวนะคะตอนนี้คือผ่านไปสองชั่วโมงจ้า เขาเริ่มสุกแล้วนะคะเขาเริ่มสุกสังเกตเบิ่งว่าถ้าเพิ่นสุก เพิ่นจะสวดผู้วูแบบนี้จ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ นี่เผาข้าวหลามไปน้ำกะ ซ่อมรถเกี่ยวไปพร้อมจ้าพี่น้องจ้าอ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องนะคะเนาะใกล้สิได้กินแล้วจ้า